โอ้มากันนี่ออกแล้วตัวนี้
เออผมก็ออกเที่ยวแรกเนี่ย
เที่ยวแรกเนาะบ่บ่ทันสุกดีซ้ำ
แม่น
หมากเงี้ยว
ไข่มดแดง ไข่มดแดงขีดละจักบาทถามใกล้กันไหนเอ๊ะ มีขายหรือมีขายไข่มดแดง
อากีละหกสิบบาท
ปลาขาวไทยงามครับผม
ใส่สอบไปแล้วบอกว่าใส่สอบไป หมูสองหมูก็สามารถออก เอาอย่างจ้าไอ้เอาอย่างค่ะ
โอ้เอื้อง
เอาถุงมา
โลละบาทแล้วครับนี่
มึงบาทโอ้ยบาทยืนน่ะ
โอ้แปดร้อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเฮาเอาจากสี่ตัวนี่ไม่ต้องเอาหลายเฮาก็ได้
สี่ตัวเป็นสิโลหนึ่งบ่
จะพูดแล้ว
แปดร้อยครับพี่น้องแปดร้อย
โอ้ยแม่นบ่แปดร้อยคือสิพิลึกแท้
แปดร้อยครับนี่ โลละแปดร้อย
ไปเมื่อบ้านใช่เมื่อก้านน่ะถ้าแปดร้อย
เออ นี่แปดร้อยมั้ง นี่ค่าว่าแปดร้อยแล้วมั้ง
แม่นอีหลีบ่เนี่ย
อีหลีเนาะ
เอาทั่วเพิ่นเนี่ยขายพวกของ
เจ้าสั่งแล้วบ่
บ่แล้ว
บ่
ยังอ่ะ โอ้โลละแปดร้อยบ่ไหวแล้ว
ของขายหลาย โอ้ยปลาตองงามครับผม เคยซื้ออยู่ในป่า นี่ซื้อซื้ออยู่ร้านนี้แหละ ว่างั้นนะ นกกระเจียวลืมทุ่ง
กูไม่เอาเดือดร้อนกูต้อง
โซนนี้ก็สิเป็นเป็ดเป็ดไก่
ไปใส่ไหม บอกไปน้ำบอกไปเที่ยวนี่ใกล้ๆนี่ สมุทรสงครามนี่ ฮะ
เป็นบ้านใกล้บ้านค่ะหัวขีดหัวใส่ซ้ำให้ได้จ้า
นี่ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง
ห้าสิบเป็นปะ ห้าสิบค่ะห้าสิบไปเลย
อิหยังห้าสิบ
เนี่ย อันนั้นก็
ฮะ
อันน้อย
บ่ ห้าสิบไปเลยโอ้ยแม่ค้า
ห้าสิบค่ะ
พวกแนมหาน้องงัวพุ่นแหล้วเนาะ
ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
โอ้แม่งแข้งวะเนี่ย แม่งแข้ง
สิบบาทจะไม่คุ้ม
นี่มกหวก
ปลาซิว ปลาซิวมันมา
ซื้อบ้านเนาะ
นี่ครับแม่ค้าก็หายไปหลายเติบ นี่ครับโล่งโจงโปงเลย โอ้มาไอ้ตัวเมร้านนี้ไหม ร้านนี้ว่าแต่บ่มา ว่าแต่เที่ยวสงกรานต์
อ๋อ มามา
โอ้เด็กนอกเด็กนอกเออมาโลจะบาทน้อยนอกตัวนี้
นะ อึ่งไก่ใหม่ๆเลย
ตัวนี้โลจะบาทนี่
ที่โล อะไรกินอย่าไปเยี่ยมหรอกผมต่ำกว่าหกร้อยไก่
โอ้ยร้านพุ่นเอื้องเป็นแปดร้อยพุ่น
อันเดียวแต่ว่าแสบก็แสบต้องเผยตรงนั้นกระดอกมา ใหม่ๆเลย
อันนี้มาจากจังหวัดเอง
นะ อันนี้บอก
อึ้ง แมน
มาจากอุบล
อุบล
แถววาริน
แถววาริน
อึ่งหมดแถวกันทล่ม
แถวกระลอกแถวกระลอกน้อยบ่ได้มาบ่
อืม นั่นก็
ถ้าบังไฟกระลอกน้อยบ่ได้มาบ่
บ่ ไปจังไหนพวกคนนี้มีทีวี
เออ
แล้วเบิ่งเลยจ้า ถามมึงได้เลยจ้า
หวดคาบ่หวดคา
เอาหกร้อยห้าสิบ
นี่แหละครับบรรยากาศมีซ้ำนี่ละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตลาด เมืองใหม่
เอาอะไรดีครับ เอาอะไรครับ
มีกะเพราหอมบ่มื้อนี่
ข้าวหอมตายนึ่งหมดเลย
ตายเบิดบ่
มันมันโดนน้ำแข็งอะ <laughs> ตั้งหมดเลย
โอ้
<laughs> ร้านยายนี่มันมีแล้วเขา น่ะยายข้างหลังใส่เสื้อลายน่ะ
กะเพราหอมยังมีเปล่าครับ
บาทจ้ะ
อันนี้กำเท่าไหร่ อันนี้ไอ้ถุงเท่าไหร่
ยี่สิบ
เป็นเท่าไหร่ สามสิบ
สิบสามสิบ
อะไรนะ
เป็นเท่าไหร่ สามสิบใช่ไหม โอเค
อันนั้นอันก็ปักยากับให้สักปลาให้น่ะนะ
สิบมวยสิบมาก็นับแล้ว
ถุงยาบาทบะเขือนี่
ถุงละยี่สิบอ่อนดีเดียวแน่นั่น
เอาไปเฮ็ดจังไดซุปกิน
เอออ่อนดีไปซุปไปไปกินต้มกินกระแซ่บต้มกับป่นกับแก้ว
นี่แหละครับบรรยากาศตลาดเมืองใหม่ครับพี่น้อง มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ไปแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ